ไปค่ะพี่น้อง ไปทำงานจ้ะ ปั่นจักรยาน โอ้ย หูสั่นหูคลอนจักรยานข้อย แบบลงเขาเร็วอย่างเร็ว บ่าวจะไปส่งอยู่ดอก กระเทินมันบ่ได้ตกแฮงอะนะฝน โทรศัพท์ข้อยสิบ่ตกแตกบ่พี่น้องเอ้ย มันสุกโอเคอยู่หน่วยผู้บ่าวทางนา แล้วก็ไปสายเดียวกัน ทางโรงงานคือกันนะนะ เนี่ย เราขึ้นไปแล้ว รถบัส รถบัสไปเมืองบาสแล้ว มาซอยนี้ อึ๊บ หวังว่าโทรศัพท์ข่อยบ่หล่นแตกเด้อ ไปจ้ะพี่น้อง เห็นคนปั่นไปก่อนแล้ว ก็บ่ไกลดอก ถ้าเหิงอะลีก็ 20 นาที แบบว่าคือจักรยานมีเกียร์หั้นนะ เออ ถ้าบอกว่าขึ้นเขาก็เอาเกียร์สองแบบนี้นะ โอ้ สั่น สั่นตาย อันนี้ขึ้นทางเลี้ยวรถ อึ๊บ อึบ ทางอันเด็กน้อยเขาลัดขึ้นมาโรงเรียนน่ะนะพี่น้อง โอ้ย ใส่เกียร์ได้ คือหมดแฮง เฮียงโทรศัพท์ก่อน แต่ก็มืดอยู่ ก็บ่อันนั้นปานใด ขึ้นมาเขาก็ย่างเอาหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้ขึ้นเขาเด้อ <coughs> สิข้ามนะ ข้ามไฟแดงพี่น้อง มีรถอยู่บ่ มีอยู่ มา ข้ามเลย เบิ่งผู้บ่าวปั่นมาทางหน้า เราไปทางพุ้น เข้ามาทางพี้เฮา เรือเอาขึ้นสูงโพดบ่เนี่ย มาเอาลงอีกซะ มันสูงแล้วมันคอนเนาะ เออ เอา โอเค อันช้าๆ นี่แหละย่างขึ้นเขาเลยนะ อากาศเมืองนี้มันก็เป็นอันนี้แหละพี่น้อง ไปต่อ เบรกก่อน ขึ้นทางนี้ ทางลัดนะ แต่เช้าก็ยังไม่มีคนน่ะ อึบ อึบ วิดน้องเทิงอันนี้ก็เป็นทางเลียบจนฮอดโรงงานพุ้นละพี่น้อง อันนี้มันเป็นเขา วิดจากหม่องนี้ก็เป็นทางเลียบเลยแหละพี่น้อง ผู้เฒ่าเมื่อยแล้วบัดนี้ ข้ามจ้ะพี่น้อง อุ๊ย มา ยาวเลยบัดนี้ ก่อน ก่อน อย่ามีคนย่าง เขาพาหมาไปขี้ไปเยี่ยว กะลิงบ่มีเบรกให้เขาได้ยิน <laughs> เผื่อคนย่างสวนมาน่ะนะ ผู้บ่าวก็เห็นอันนี้คือฝนตกเพิ่นว่า ก็เลยตื่นซะ ตื่นว่ามาส่งผู้สาวแหละ ว่าบ่ต้องมาดอก ออกจากป่านี่กะแจ้งแล้วพี่น้อง โอ้ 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 น้ำอย่าก้องมือข่อยเด้อ น้ำ น้ำ น้ำมาอัน บลัคเบอร์รี่บอกเขาฮ้อง วันนี้ โอ้ย ก็เป็นทางฮอดโรงงานพุ้นละบัดนี้ ลงเขาบ่ต้องปั่นเลยพี่น้อง บ่แม่นเขาดอก เป็นทางสั้นหน่อยหนึ่งเนาะ ริ้วๆๆๆ ไปจ้ะ ไป ไป พอเริ่มทำงาน 6 โมงแล้วนะ ใครอยู่เราทำงานกับผู้ชาย แม่ญิงก็มีสองสามคน บ่แม่นแพ็คของดอก เอาของอันเซอร์ไอ้พาเลทเนาะ แล้วก็มีรถมารับเอา โอ๊ย ข้ามก่อน ขับมานี่ก็ปั่นยาวเลย โอ้ย ขี้มูกผู้เฒ่าย้อย จ้ะ ใกล้แต่บ่ไกลเฮือนไปเลย โรงงานทั้งหมดละแถวนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย โรงงานบ่อึด ถ้าเขาเปิดล็อกดาวน์แบบนี้แล้ว หม่องเลิกกะไปสมัครโลด โอ้ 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 สั่น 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 เบิ่งทางหลังดู มีรถสวนมาอยู่บ่ ถ้ามีรถมาสิได้ไปที่ชอบได้เฮ้ย ตัดหน้าเขาเนาะ ยังบ่มี มาโค้งนี่ นี่ เทิร์นเล็ฟครับ เทิร์นเล็ฟครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย อึบ อึบ แล้วเขาเปิดแล้วบ่ มาก่อนหมู่ มาท่าอันคนเปิด มาแล้ว อึบ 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 รถทางหลังก็เลี้ยวๆ มาสวนข่อยแล้ว อันนี้ก็โรงงานนี้เขาเพิ่งมาเปิดประตู เห็นบ่ เปิดแล้วบ่ ว่ามาเช้า ยังบ่เปิดซ้ำ อึ๊บ ยังบ่ได้เปิดซ้ำพี่น้อง เบิ่งเขาสิเอียงรถขึ้นมา ยังบ่ได้เปิดซ้ำ สักโมงละ เขาปั่นจากเฮือนมา เดี๋ยวเขาเบิ่งนาฬิกากัน จะขับจักรยานไว้ก็เด้อ <laughs> ถ้าเปิดประตูก็แฮงมาสาย เดี๋ยวหาจกตาก่อน จกตาข่อยดิ ก็มาเพื่อเปิดก็ได้ มาเบิ่งนาฬิกาเขาก่อน เธอเปิดก็โทรมา โอ้ จะเฮินมา 16 นาทีจ้ะ บ่ไกลไปเลย จากบ้านมา 16 นาทีเนาะ เออ เอาคือเร็วแท้ โอ้ย ยังเหลือตั้ง 15 นาทีพุ้น จั่งได้เข้างาน เฮามาเร็ว บัดนี้ต้องออกจากเฮือนประมาณ 35 เนาะ เออ เฮามาเร็วโพด 16 นาทีเอง ต้องมาเร็วบัดนี้ บ่ต้องมาเร็วบัดนี้ ออกจากเฮือนประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาที 35 จั่งมานะ อันนี้เฮามา 25 เฮาออกจากเฮือนเนาะ มาเร็วหลาย ถ้าเปิดประตูก็อยากงอแงเลย สูคือมาเช้าแต่มาท่าหั่นนะ <laughs> มากดดันเพิ่น รถอันส่งของก็มาท่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาหาหม่องซ่อมจักรยานเฮาก่อน หาหม่องซ่อม ในสายไฟนี่บ่แม่นไฟสิช็อตข่อยดอก โอเคเนาะ เดี๋ยวโทรศัพท์ข่อยก่อน เอียง เอียง เออ โอเค อันหน้ารถ หน้ารถเอียง บ่เป็นหยัง มา โอเคค่ะ โอเคแล้วค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ หนูสิทำงานนะคะ โอเคเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ